ครับสวัสดีวันหวยออกครับ อันนี้วันที่1 สิงหาครับ64ก็ พอมีงานทำอยู่ครับช่วงนี้ ก็มาเช้าคันหนึ่งนี่อีก2คันครับเดี๋ยวก็จะเข้ามาอีกคันหนึ่ง ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการร้องปี๊บนะครับ ร้องปี๊บสั่น เบาดับบางครั้ง เลขไมล์170,000ครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นแก๊สนะครับ เดี๋ยวลองดูเป็นแก๊สนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ remap นะครับ ดูนะครับ นี่ครับรอบ เข้าระดับนะครับ อันนี้ไล่เปลี่ยนหัวฉีดแล้วหนึ่งหัวนะครับ ไล่เปลี่ยนหัวฉีดแล้วหนึ่งหัว อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะทำการ remap ครับ แล้วเข้ามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนและหลัง จะแตกต่างอย่างไรนะครับ เข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เป็นแก๊สอีกรอบหนึ่ง เข้าแก๊สแล้ว ผมลากคันเร่งกันนะครับ นี่ครับ ดูรอบครับ ไม่ค่อยนิ่งครับ เปลี่ยนหัวฉีดแล้วมือหนึ่งหัวครับมือสองนะครับ ดูรอบครับไม่นิ่งครับ เดี๋ยวเรามา remap กันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ remap ครับ ตั้งคอมรออยู่ อ้าวดับแล้ว โอเค เดี๋ยวสักครู่มาดูกันนะครับ โอเคครับ ต่อจาก EP 1ครับ นี่ EP 2ตอนนี้เราก็ได้ remap เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ลงโปรแกรม remap แล้ว เมื่อกี้เข้าแก๊สดับนะครับ ตามคลิป EP 1เลยครับ ตอนนี้ remap แล้วครับ เป็นยังไงครับ ดูรอบ อันนี้แก๊สนะ แก๊สน้อยด้วย นะครับ ดูรอบไม่มีกระตุกนะครับ นี่ ครับ นี่ครับ ก่อนและหลัง ลูกค้าดูเองครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นการ remap กล่อง ECU แก๊ส CNG นะครับ เป็นสูตรของทางร้านนะครับ ก่อนและหลังชัดเจนมากนะครับ รถลูกค้าท่านใดมีอาการแบบนี้เอาเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้หัวฉีดเปลี่ยนไปแค่หัวเดียวนะครับ มือสอง หัวฉีดมันล้าครับ มันหมดอายุ เราต้องจูนนะครับ remap ดีๆครับ ก็ อยากได้แบบนี้โทรมาครับ 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ